I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you.
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ให้มาดูให้มาชมมะนาวยักษ์นะครับ ซึ่งปลูกไว้นานแล้ว ตอนที่เอามาก็ไม่นึกว่ามันจะยักษ์ใหญ่อย่างนี้ แล้วพอปลูกไปปลูกไปผลผลิตที่ออกมามันเป็น ลูกใหญ่โตมโหฬารจริงๆ นี่คือลูกเล็กของมันนะครับ <laughs> อย่าคิดว่านี่คือยักษ์แล้ว นี่คือผลที่เพิ่งออกมาเป็นลูกเล็กๆอยู่ครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับ ลูกใหญ่จะขนาดไหนนี่ครับ เห็นไหมครับ ลูกเคยชั่งน้ำหนักได้ถึง กิโลกว่านะครับ กิโลถึง2กิโลนี่แหละ แต่ลูกนี้ประมาณสัก1กิโลได้ผมว่า เป็นพันธุ์อะไรลองดูให้หน่อยนะครับ แนะนำกันด้วยว่าเป็นพันธุ์อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ๆก็มัน ลักษณะ มัน ไม่เคยเห็นที่ไหน แต่เนื้อข้างในมันก็ เป็นมะนาวนะรสชาติเป็นมะนาวแน่นอนชัดเจนเปรี้ยว เปรี้ยวออกรสชาติของมะนาว ชั่งดูนะครับ1กิโลสบายนะครับ1กิโล ใครเคยเห็นคอมเมนต์ด้วยนะครับพันธุ์อะไร แต่ที่ดูมันไม่ค่อยดกนะครับ ตรงนี้หรือปลูกมันจะเป็นเพราะมันอยู่ในร่มหรือเปล่า แต่ก็ไม่ดกเท่าไหร่แต่ก็พอมี ออกมาสักครั้งหนึ่งก็เป็น 30-40 ลูกเหมือนกัน เนี่ยครับเทียบกับมะนาวธรรมดาบ้านเรา พอดีเครื่องบินมา <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวจะลองปอกแล้วก็ ทำ คั้นออกมาเป็นน้ำให้ดูว่ามันจะมีปริมาณเท่าไหร่ ลองชมกันดูนะครับ ช่วงนี้ไม่มีคลิปอะไรทำก็ลองมาให้ชมมะนาวยักษ์กันดู ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องนะครับ ขอบคุณมาก ลองชมกันดูครับ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you.